ใครบอกอยากได้รถตู้สักคันมันแสนจะแพงการบอกเลยวันนี้โอกาสของคุณมาถึงแล้ว ราคาดีออปชั่นดีและมีให้เลือกทั้ง 11 ที่นั่งหรือว่าแกนซาเล็ก 7 ที่นั่งเราก็มี วันนี้การเหมารวมราคาเดียวให้เลย 759,000 บาทเท่านั้น ถูกมากลูกค้าแล้วบอกเลยนะคะ ว่าซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์เราจัดให้เลย นี่เลยมีประตูไฟฟ้าด้วยจ้า คันนี้นะคะจะเป็นฮุนไดแกนซาเล็ก VIP ตัวท็อปสุด 7 ที่นั่งนั่นเอง และบอกเลยนะคะว่าความ VIP นะคะ ไม่ใช่แค่เบาะปรับไฟฟ้านะคะ นี่ลูกค้าดูเลยเบาะทรงสวยหัวหมอนมิกกี้เมาส์นะคะ ใหม่มาก แต่ความ VIP นี่เลยค่ะ คอนโซลกลางลูกค้ามีทีวีจอใหญ่มาก อันนี้ตามรุ่นนะคะ สุดหรูมากๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าอย่างแน่นอน นี่แหละค่ะ ความเป็นฮุนไดแกนซาเล็กปอป้ายแดง2ล้าน4นะ แต่วันนี้บอกเลยว่าสวยหรูอย่างแน่นอนพรมเข้ารูป โอ้โห หรูมากนะคะ และลูกค้าอยากเห็นข้างหน้าไหมเดี๋ยวการจะพาไปดูเลยว่าคันนี้นะคะ ข้างหน้านะคะ ติดจอนะคะ Android นะคะให้เลย นี่บอกเลยว่าข้างหน้านะคะสวยมากแล้วแอร์นะคะเกียร์ออโต้นี่จอ Android นะคะ บอกเลยว่าเอกสารครบนะคะ และนี่เลยไมล์เพียงแค่ 150,000 กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าไมล์น้อยมากนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอ่ะแล้วจะไม่โชว์ได้ยังไงบอกเลยว่าทั้ง 2 คันของเรานะคะ นี่ได้รับการตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเป็นรถเกรด A 5 ดาวอย่างแน่นอน รถตู้ 11 ที่นั่งก็น่าใช้ไม่แพ้กันบอกเลยนะคะ มาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้า 2 ข้างกล้องรอบคัน รุ่นไหนลูกค้า ก็ต้องดีลักนั่นเองนะคะ ตัวท็อปสุดของฮุนไดนั่นเอง และนี่เลยนะคะ เบาะใหม่ทั้ง 11 ที่นั่ง แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าเบาะเดิมจากป้ายแดงใหม่มาก ไม่มีขาดไม่มีช้ำเลย และพอเป็นตัวท็อปนี่จ้า ทีวีจอเพดานห้ามพลาดเลย ต้องบอกเลยนะคะว่าใครอยากได้คันนี้ดูข้างหน้าเลย ออปชั่นดีนะคะภายในสวยนะคะ แล้วก็นะคะนี่เบาะเป็นเบาะหนังทั้งหมดอย่างที่บอกนะคะ จอจะมีแสดงกล้องรอบคันด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวการกดให้ดูนะคะ กล้องรอบคันแอร์ดิจิตอลนะคะ ต้องบอกเลยว่าออปชั่นนะคะ สุดล้นจริงๆสำหรับตัวท็อปเกียร์ออโต้ด้วยนะ และไมล์น้อยมากนะคะ ปี 2016 ไมล์เพียงแค่ 150,000 กิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็นี่ลูกค้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัย multifunction มี cruise control แล้วด้วย และเอกสารต้องครบนะคะ นี่บอกเลยคู่มือนะคะ เอกสาร book service นะคะ คือครบทุกอย่างนะคะสำหรับคันนี้นั่นเอง บอกเมื่อตะกี้แล้วใช่ไหมคะว่านี่เลยรถที่นี่เกรด A 5 ดาว เพราะว่ารถสวยสภาพป้ายแดงนั่นเอง และวันนี้นะคะ อย่างที่การบอก 2 คันนี้นะคะ ป้ายทะเบียนดำหรือป้ายทะเบียนฟ้า 7 ที่นั่งหรือ 11 ที่นั่งวันนี้การเหมารวมราคาเดียว 759,000 บาทเท่านั้น บอกเลยว่าวันนี้คุณเป็นเจ้าของได้แล้ว